ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อใหญ่ตู่ติ อยู่หั้นสำบายดีบ่เมืองไทยอ่ะ ข้อยอยู่เมืองนอก ข้อยอยากฮู้ว่าข้อยมีสิทธิ์บ่ สิทธิพิเศษสำหรับโรคโควิดเนี่ย ข้อยบ่ทันได้รับจักบาทเลย <laughs> อยู่ไสเกาะ ฮะ อยู่เกาหลี จะไปนั่งหยังอยู่หั้น พ่อใหญ่ตู่ เออ ข้อยบ่ทันได้รับเงินหยังเลย ประกันประกอบอีหยังก็บ่ทันได้ เออ ฮะ นางเป่าขวัญติ เออ โอ้ บาดใดอ่ะ เออ อย่าลืมเซ็นให้ข้อยเด้อ เออ เด้อ โรคโควิดแฮงหลาย เออ เออ ซื้ออันส่งให้แหน่ พอได้ค่าหน้ากากอนามัย เออ ปัญหาโรคโควิดมากมาย พิสูจน์ดมเข้าไป ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ควรสวมหน้ากากอนามัย เพื่อความปลอดภัยของคนที่เป็นมิตรแท้ โอ้ย ว่าทองไปดอก รำคาญพ่อใหญ่ตู่ว่ะ จักมื้อใดมันสิหนี เออ ไปแล้วเด้อ